ข้อดีของการใช้งาน Microsoft 365 ถ้าใครไม่เคยใช้งานอยู่แล้วเนี่ยอาจจะอยากใช้งานตัว Microsoft 365 มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวชมครับว่า Microsoft 365 เนี่ยมันมีข้อดียังไงทำไมคนทั่วโลกเนี่ยถึงนิยมใช้งานกันนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องแนะนำ Trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารด้าน IT ต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมมาเราพูดถึงคลิปวันนี้ดีกว่าคลิปวันนี้ก็จะเป็นนะผมเป็นสิ่งดีๆนะผมที่จะมาแนะนำนะผมสำหรับคนที่ใช้งานในส่วนของ ตัว Microsoft 365นะผมนี่อย่างผมเนี่ยโปรแกรมอย่าง Excel ของผมเนี่ยนะครับผมเนี่ยก็จะใช้งานตัว Microsoft 365ผมขึ้นตามนี้เลย Microsoft 365 ลองเช็คของตัวเองดูนะเปิด Excel ขึ้นมาหรือว่าเปิด Office อะไรอื่นๆขึ้นมาก็ได้ลองเช็คที่ไฟล์แล้วก็ลองเช็คไปที่ Account ผมว่าของตัวเองเนี่ยเป็น Microsoft 365 หรือเปล่า ถ้าเป็น Microsoft 365 อยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะสมัครใช้งานเองรายเดือน หรือว่ามาสมัครแชร์แบบรายปีกับผมเนี่ยก็ลองดูคลิปนี้ผมเผื่อคนที่ยังไม่รู้เนี่ยว่า Microsoft 365 เนี่ยถ้าใช้งานเนี่ยมันมีข้อดียังไงบ้างนะผมรับรองนะผมคนที่ยังไม่ใช้งานเนี่ยอาจจะต้องหันกลับมาใช้งานเลย หรือว่าคนที่ใช้งานอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่รู้นะผมว่ามันทำแบบนี้ได้นะผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะผมว่าข้อดีของการใช้งาน Microsoft 365 เนี่ยมันดียังไงนะครับผมเดี๋ยวจะมีบอกท้ายคลิปด้วยนะว่าถ้าจะสมัครใช้งาน Microsoft 365 แบบที่มันคุ้มจริงๆเนี่ยควรสมัครยังไงนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อแรกกันก่อนนะครับข้อแรกก็คือมีโปรแกรม Office ติดตัวไปตลอดเวลา อย่างที่บางคนรู้หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้นะว่า Microsoft 365 เนี่ยมันเป็น subscription รายปี หรือว่าเป็นแบบจ่ายเงินแบบรายปี หรือว่ารายเดือนนะครับผมตัว Microsoft 365 เนี่ยเขาจะผูกอยู่ที่ Email ของเรานะผมซึ่งสิทธิ์ใช้งานเนี่ยจะผูกอยู่ที่ Email ของเราไม่ว่าเราจะเอา Email ที่เป็น Gmail Oulook หรือว่า Hotmail เนี่ยไปลงทะเบียนตัว Microsoft 365 เนี่ยมันก็จะติดไปกับ Email ของเรานะผมไม่ว่าเราจะใช้งาน Office บน iPad บน Android อย่างเงี้ยหรือว่าคอมเราเจ๊งไปอย่างเงี้ยลง Windows ใหม่อย่างเงี้ยเราจะติดตั้ง Office เราก็แค่เอา Email เนี่ยไปล็อกอินผ่านหน้าเว็บแล้วก็ดาวน์โหลดตัวติดตั้งผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะอย่างเมลของผมเนี่ยผมเข้า office.com นะสมมติคอมผมลง Windows ใหม่นะอย่างที่ผมบอกเนาะว่า license ของตัว Microsoft 365 เนี่ยมันผูกอยู่กับ Email นะผมเข้า เว็บไซต์ของ office.com นะผมก็ล็อกอิน Email ที่เป็น Hotmail ของผมเข้าไปเนาะก็จะมีตัวปุ่มติดตั้งอยู่ตรงหน้าเว็บเลยนะผมถ้าใครมีสิทธิ์ใช้งานอยู่แล้วเนี่ยสามารถติดตั้งผ่านหน้าเว็บได้เลยเนาะกดติดตั้งปุ๊บเขาก็จะพาไปติดตั้งนะผมตัว Office ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยเนี่ยก็สามารถติดตั้งได้เลยนะผมผ่านหน้าตัวนี้เลย ถ้าใครไม่มีสิทธิ์ใช้งานเนี่ยจะไม่สามารถติดตั้งผ่านตัวนี้ได้นะผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกันดีกว่านะผมก็คือมีพื้นที่เก็บข้อมูลขนาดใหญ่และก็มีความปลอดภัยนะผมพื้นที่เก็บข้อมูลขนาดใหญ่ของตัว Microsoft 365 เนี่ยจะเป็นในส่วนของ ตัว OneDrive นะผมนี่มันขึ้นบอกเลยว่าพื้นที่นะผม1เทราไบต์นะผมนี่ตรงนี้ครับผม OneDrive นะผมสามารถใช้งานผ่านเว็บนะผมก็ได้นะ หรือว่าจะ map มาที่ตัวคอมพิวเตอร์แบบผมแบบนี้ก็ได้นะเนี่ยผม map เข้าไปตัวคอมพิวเตอร์เลย สามารถเปิดงานผ่านตรงนี้ได้เลยนะผมถ้าอยากเซฟงานนะผมก็สามารถเลือก path เซฟงานจากตรงนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสร้างโฟลเดอร์แล้วก็ สร้างไฟล์จากนี้นะผมนี่ หรือแม้กระทั่งจะ เปิด Excel แล้วก็เซฟมาใส่ในนี้ก็ได้นะผมอย่างเปิดขึ้นมาปุ๊บสมมติทำงานเสร็จสิ้นเนาะก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เซฟนะผม เซฟมาใส่ในตัวของ OneDrive ได้แล้วเนี่ยเราก็เลือกไปที่ตัวที่เรา map ไว้นะผมเมื่อกี้ OneDrive Personal ใช่ไหมล่ะแล้วก็เลือกไปที่ New Folder ที่ผมสร้างไว้เมื่อกี้ แล้วก็กดเซฟไปนะครับ ปุ๊บนะครับก็เซฟเป็นชื่อนี้เนาะ ตั้งชื่อไว้นะครับผมหลังจากเซฟเสร็จสิ้นแล้วปุ๊บ auto save ตรงนี้ก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับผมก็คือถ้าเราเซฟงานบน ไดรฟ์ C หรือว่าไดรฟ์ D เนี่ย auto save จะไม่เปิดอัตโนมัตินะครับผมเราจะต้องกดเซฟเองนะครับผมแต่ถ้าเราเซฟงานไว้บน OneDrive อย่างเงี้ยนะครับเราพิมพ์อะไรไปปุ๊บงานมันก็จะถูกเซฟบน OneDrive อัตโนมัตินะครับผมซึ่งอันนี้เป็นข้อดีแบบอย่างมากเลยที่ผมโคตรชอบมากๆนะครับผมสำหรับคนที่ใช้งานสำหรับตัว Microsoft 365 นะครับผมพื้นที่ขนาดใหญ่เนาะเนี่ย OneDrive เราเช็คให้ดูก็ได้ว่าพื้นที่เยอะแค่ไหนนะครับกดตั้งค่านะครับผมก็จะมีบอกว่าพื้นที่1เทราไบต์นะครับผมถามว่า1เทราไบต์มันเยอะแค่ไหนเนาะก็ประมาณ 1,024 จิกนะครับผมถือว่าเยอะมากๆเนาะอันนี้ก็ปิดไปนะเราไปดูในส่วนของข้อถัดไปครับผม Email มีความเสถียรสูงแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับผมอย่างที่รู้ดีเนาะใครที่ใช้งานตัว Microsoft 365 เนี่ยแต่ว่าต้องใช้งาน Email ที่เป็นของ Microsoft เท่านั้นเนาะเช่น Hotmail Oulook Mail อย่างนี้นะผมอย่างผมเนี่ยใช้งาน Hotmail ใช่ไหมล่ะมันก็จะได้พื้นที่บล็อกเมลเนี่ยประมาณ 50 จิกนะผมอย่างใครใช้ Gmail อย่างเงี้ยมันจะได้แค่ 15 จิกเองนะผมซึ่งถือว่าน้อยมากถ้าเมลเราเต็มเนี่ยเราก็ต้องไล่ลบเมลเก่าๆออกแต่ว่าถ้าเราใช้งาน Microsoft 365 เนี่ยมันจะได้พื้นที่เก็บ Email เนี่ยประมาณ 50 จิกนะผมแต่สำหรับคนที่ใช้งาน Oulook หรือว่า Hotmail เท่านั้นนะถึงจะได้ ตัวพื้นที่ตรงนี้นะผมแล้วก็เวลาเปิด Email เนี่ยอย่างใครใช้งาน Gmail ใช่ไหมมันจะมีโฆษณาอย่างเงี้ยครับเราก็รำคาญใช่ไหมแต่ถ้าใช้งาน Microsoft 365 ผ่านตัว Outlook Mail หรือว่า Hotmail อย่างเงี้ยจะไม่มีโฆษณามากวนใจเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีเนาะ default เขาก็จะให้ประมาณ5จิกมั้งถ้าไม่สมัครใช้งาน Microsoft 365 นะอันนี้ก็เป็นข้อดีของ Email นะผมแล้วก็อย่างที่บอกนะผมตัว Email เนี่ยตัว Exchange Email ของ Microsoft เนี่ยจะกรองในส่วนของspam mail หรือว่า phishing mail อะไรต่างๆ ที่ไม่มีความปลอดภัยนะผมกันบล็อกไว้ไม่ให้ส่งมาที่เมลเราได้นะผมเขาก็จะมีตัวกรองหลังบ้านอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้ก็เป็น security อีกชั้นหนึ่งที่สามารถทำให้เนี่ยเรามีความปลอดภัยจากโลกไซเบอร์ได้มากขึ้นนะครับผมเราไปดูข้อถัดไปนะผมมีเยอะอยู่นะการข้อดีของการใช้งาน Microsoft 365 แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะผมข้อเสียก็คือสมัครรายปีนั่นเองนะผมก็คือเสียการสมัครใช้งานรายปีนั่นเองอันนี้คือข้อเสียเนาะแต่ว่าผมไม่ได้มองว่ามันเป็นข้อเสียเท่าไหร่นะผมเพราะว่าเราได้ใช้งานเนี่ยมันก็โคตรคุ้มแล้วนะครับผมอัปเดตโปรแกรมได้ตลอดอายุการใช้งานนะผมอย่างผมเนี่ยใช้งาน Office เนี่ยพวก Word Excel PowerPoint เนี่ยผ่านตัวคอมพิวเตอร์ Windows หรือแม้กระทั่ง MacBook หรือแม้กระทั่ง แอปบนมือถือ Android หรือ iOS อย่างเงี้ยมันมีให้โหลดนะผม เราจะสามารถอัปเดตพวกนี้ได้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะผมเนี่ยถ้าใครอยากอัปเดตเนาะสมมติเปิด Excel ขึ้นมาปุ๊บก็ไปที่ไฟล์นะผมแล้วก็ไปที่ Account เนาะเขาจะมีปุ่มอัปเดตให้อยู่ตรงนี้นะผมนี่อย่างผมอัปเดตเป็นเวอร์ชัน2302 ก็คืออัปเดตเวอร์ชันล่าสุดเป็น 2023 เดือน 2 อย่างนี้นะผมก็ถ้ามี patch ใหม่มาเนี่ยหรือว่าฟีเจอร์ใหม่ๆมา เราสามารถกดอัปเดตตรงนี้ได้เลยนะผมเขาก็จะมีมาให้เราอัปเดตนะผมถ้าใครใช้แบบงานพวกแบบ Office 2019 หรือว่า 2021 อย่างเงี้ยคือออกมาแค่ปีนั้นก็คืออัปเดตได้แค่ปีนั้นๆเลย มีฟีเจอร์อะไรออกมาใหม่ ก็ไม่สามารถอัปเดตได้ อันนี้คือข้อเสียคนที่ใช้งานแบบถาวรเนาะแต่ถ้าใช้365เนี่ยมันจะเป็น subscription ก็คืออัปเดตได้ตลอดอายุการใช้งาน มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆมาก็สามารถใช้งานได้หมดเลยนะผมซึ่งจะเป็นข้อดีมากๆนะผมในส่วนนี้ต่อไปนะผมรองรับการทำงานร่วมกันผ่านการแชร์ OneDrive นะผม อย่างที่บอกเนาะการใช้งาน Microsoft 365 เนี่ยเราเซฟงานบน OneDrive อยู่แล้วนะเราสามารถแชร์งานต่างๆ ไปให้เพื่อนได้นะไม่ว่าจะเป็นแชร์แบบส่วนตัวหรือว่าแชร์เป็นแบบ everyone นะผมสมมติการแชร์นะผมต้องการแชร์โฟลเดอร์นี้ไปผมก็กดแชร์นะผมก็กดแชร์ตรงนี้แล้วก็เลือก OneDrive แล้วก็แชร์นะผมแล้วก็เลือกว่าเราจะแชร์แบบanyone หรือว่าแชร์แบบระบุตัวตนนะผมถ้าเป็น anyone เนี่ยก็คือใครที่มีลิงก์เนี้ยสามารถเข้ามา access หรือว่าเข้าถึงโฟลเดอร์นี้ได้ทั้งหมดเลย แต่ถ้าแชร์แบบเป็นรายบุคคลอย่างเงี้ยเราต้องกรอก Email ของคนที่เราจะร่วมแชร์ ซึ่งเวลาเปิดงานเนี่ยต่างๆเนี่ยเราจะเห็นสมมติเปิดงานผ่านตัวโปรแกรม Excel นี้นะคือเราจะเห็นเลยว่าใครเนี่ยกำลังคลิกเซลล์ไหนอยู่นะครับผมอย่างเช่นแชร์ไปหาสมมตินาย A แชร์งานไปหานาย B อย่างเงี้ยนาย A คลิกเซลล์นี้อยู่นาย B คลิกเซลล์นี้อยู่นาย A ต้นทางเนี่ยที่กำลังทำงานอยู่ก็จะเห็นเลยว่านาย B เซลล์ไหนอยู่นาย B อยู่ปลายทางก็จะเห็นเลยว่านาย A เนี่ยกำลังแก้ไขงานที่เซลล์ไหนอยู่นะครับคือจะเห็นงานแบบเรียลไทม์เลย แต่ว่าตัวโปรแกรมเนี่ยต้องเป็น Microsoft 365 เท่านั้นนะครับผมถึงจะใช้งานได้เนาะในส่วนของอันนี้ผมไม่ได้ทำตัวอย่างให้เห็นเนาะเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ร่วมไม่ได้แชร์นะผมก็เคยทำคลิปไปอยู่นะผมลองไปศึกษาได้เนาะในตัว YouTube ของผมเนาะในการแชร์นะผมเอกสารผ่านตัว Microsoft 365นะผมให้ทำงานร่วมกันได้นะผมโอเคต่อไปนะผมใช้งาน Email หลายๆ Email ผ่าน Oulook นะผม ตัวชุด Microsoft 365เนี่ยหรือว่าชุด Office อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีตัวโปรแกรม Oulook นะผมนี่ลองพิมพ์ดู Oulook นะผม Oulook พิมพ์เปิดขึ้นมานะผมอย่างผมเนี่ยผมเปิดโปรแกรม Oulook นะผมสามารถ add Email เข้าไปหลายๆ Email ได้เลยเนาะคือเราสามารถบริหารจัดการ Email ผ่านตัวโปรแกรมนี้ได้ในโปรแกรมเดียว อย่างผมเนี่ยผมมีกี่ Email ผมเอาให้ดูเลยว่าผม add เข้ากี่ Email เพราะว่าผมมีหลาย Email เนาะในการใช้งานนะผม add เข้าไปทั้งหมด 5 Email นะผม มี Email ของ Microsoft 365 ที่เป็นแผนองค์กร มี Email ของ Hotmail มี Email ของ Gmail แล้วก็ Gmail แล้วก็ Gmail อีกนะผมคือผมมี 5 Email เนี่ยผมใช้งานโปรแกรมนี้โปรแกรมเดียวจบเลยนะผมคือสามารถส่งเข้าส่งออกผ่านโปรแกรมนี้ได้เลยนะผมเนี่ยเวลาเรากด new email นะผมเขาก็จะมีให้เลือกว่าเราต้องการส่งไปจาก Email ไหนทั้ง 5 Email นะผมเวลามี Email เข้าเนี่ยปุ๊บเขาส่งมาแล้วก็เปิดนะผมเปิดดูแค่นั้นนะว่ามี Email ไหนเข้ามานะผม เปิดผ่านโปรแกรมนี้เลย ไม่ต้องไปเข้าเว็บไซต์อะไรหลายเบราว์เซอร์ให้มันยุ่งยากนะอันนั้นจะสับสนเนาะเดี๋ยวงงเองเราใช้งานโปรแกรมนี้ง่ายนิดเดียวครับผมไปต่อครับผมไปต่อคือข้อดีมันเยอะมากนะผมแล้วก็ข้อดีตัวต่อมาก็คือใช้งานแอป Microsoft Office ผ่านตัว Windows Mac OS iOS แล้วก็ Android อันนี้คือข้อดีสุดเจ๋งที่คนหันมาใช้งานตัว Microsoft 365 นะครับผมอย่าง Windows ก็เป็นพวกโปรแกรมชุด Office ใช่ไหมล่ะสามารถโหลดติดตั้งผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลย แต่ถ้าเป็นพวก Mac นะครับผมพวก Mac อย่างเงี้ยก็สามารถโหลดผ่าน App Store หรือว่าโหลดผ่านตัวเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะผมหรือว่าจะเป็น Android หรือว่าเป็น iPad อย่างเงี้ยสามารถเข้าไปโหลดได้ที่ Play Store หรือว่า App Store ได้เลย จะมีตัวโปรแกรมที่เป็นชุดรวมก็คือ Microsoft 365 หรือจะโหลดแยกที่เป็นตัวโปรแกรมเช่น Excel Word อย่างเงี้ยลองค้นหาได้มันจะมีเป็นชุดแยกอยู่เนาะส่วนตัวผมจะใช้ตัวโปรแกรมที่เป็นชุดแยกมากกว่านะมันค่อนข้างจะเสถียรกว่านะผมก็สามารถใช้งานได้หลากหลายเนาะในส่วนของ Microsoft 365 ถ้าเรามีชุด Office ที่เป็น 2019 หรือ 2021 อย่างเงี้ยเราไม่สามารถไปใช้งานตัวแอปพลิเคชันพวกนั้นได้นะผมเพราะว่าสิทธิ์แจม365 เนี่ยมันจะผูกอยู่ที่ Email ของเราตัวโปรแกรมเนี่ยตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเขาจะเช็คอยู่แล้วนะผมถ้าเราไม่มีสิทธิ์จะไม่สามารถพิมพ์หรือว่าใช้งานอะไรได้เลยนะครับผมถัดมาใกล้เต็มแล้วใกล้หมดแล้วครับผมใกล้หมดแล้วเชื่อมต่อไฟล์ได้จากทุกที่ทุกเวลาที่มีอินเทอร์เน็ตนะผมอย่างที่บอกเนาะการที่เราจะเชื่อมต่อ Microsoft 365 หรือว่างานอะไรต่างๆเนี่ยเราควรจะเซฟงานบน OneDrive นะครับผมเพราะว่า OneDrive มันสามารถ access ได้ผ่าน Email เนาะมัน OneDrive เนี่ยมันจะผูกอยู่กับ Email ของเราเนาะคือเวลาเราเซฟงานบน OneDrive อย่างเงี้ยเราเอา Email เนี่ยไปล็อกอินบน iPad หรือว่าบนมือถือ หรือแม้กระทั่งคอมเครื่องอื่นก็ตามที่เราเอาไปล็อกอินนะเราจะเห็นงานต่างๆ ที่เราเซฟบน OneDrive ได้ทั้งหมดเลย ซึ่งไอตัว OneDrive เนี่ยมันคือไฮไลท์ของทุกๆ สิ่งทุก ๆ อย่างเลยนะถ้าใครใช้เป็นเนี่ยจะโคตรคุ้มแล้วก็โคตรรู้สึกว่าแบบข้อมูลเราปลอดภัยมาก ผมเคยทำซีรีส์ตัว OneDrive ให้อยู่นะลองไปค้นหาดู ค้นหานี้ก็ได้ว่า OneDrive TI-TEAM เนาะมันจะมีซีรีส์ของมันอยู่นะผมหลาย ๆ อย่างเลยลองเข้าไปศึกษาดูได้ ถ้าใครใช้เป็นเนี่ยผมบอกเลยว่าจะรู้สึกแบบปลอดภัยแล้วก็แบบสบายใจเลยข้อมูลไม่หายแน่นอนนะผมตัว OneDrive เนาะไปล็อกอินจะเห็นงานทุกอย่างเลยที่เราเซฟไว้เนาะต่อมาครับผมระบบรักษาความปลอดภัยสูงมากอย่างที่บอกเนาะทั้ง Email แล้วก็ OneDrive เนี่ยเขาจะมีระบบความรักษาความรักษาเขาเรียกความปลอดภัยที่สูงมากระดับของ Microsoft เลยนะผมอย่างเช่น OneDrive เนี่ยก็จะมีsecurity เขาเรียกอะไรเป็นโปรโตคอลในการป้องกันพวก malware ransomware อะไรต่างๆเนี่ยป้องกันแบบอีกขั้นหนึ่งนะผมถ้าเราเก็บงานไว้บนไดซีได้ดีอย่างนี้นะผมวันใดวันหนึ่งเราโดน ransomware หรือว่า malware อย่างเงี้ยข้อมูลเราหายไปหรือแม้กระทั่งคอมเจ๊งฮาร์ดดิสก์เสียเงี้ยข้อมูลเราหายไปเลยนะไดซีได้ดีเงี้ยไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้นะหรือถ้ากู้คืนกลับมาได้จริงๆเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายสูงมากนะผมกลับกันแล้วถ้าเราเซฟงานบน OneDrive สมมติคอมเราพังคอมเราเจ๊งอย่างเงี้ยข้อมูลตรงเนี้ยมันถูกเซฟอยู่บนคลาวด์อยู่แล้ว หลักการเดียวกันกับ Google Drive หรือแม้กระทั่ง iCloud เนาะถ้าข้อมูลถ้าคอมพังอย่างเงี้ยเราก็แค่เอา Email เราที่มีสิทธิ์ใช้งานตัว Microsoft 365 ไปล็อกอินคอมเครื่องใหม่ หรือคอมที่ซ่อมกลับมาแล้วลง Windows ใหม่มาแล้ว เราก็จะเห็นงานพวกนี้ทั้งหมดเลยนะผมไม่ต้อง ไปวิตกกังวลว่าเอ้ยงานหายไปไหนจะทำยังไงถึงจะได้งานกลับมา อันนี้ไม่ต้องครับผม อันนี้สบายมาก สามารถ access ผ่านตรงนี้เลย เข้าถึงผ่าน Email ได้เลยนะผมซึ่งมันมีพื้นที่ให้อยู่แล้วนะ1,024 จิกเก็บเอกสารทั้งหมดเนี่ย ผมว่าเก็บทั้งชีวิตก็ยังไอ้นี่เนาะยังไม่เขาเรียกอะไรยังเหลือนะครับผมยังเหลือ ยกเว้นใครที่จะเก็บพวกภาพวิดีโอเนาะอันนี้อาจจะต้องมาคิดหนักแล้วว่าจะทำยังไง เพราะว่า OneDrive เนี่ยมีแค่ 1,024 จิกส่วนไฟล์วิดีโอไฟล์ภาพอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างใช้พื้นที่เยอะกว่าไฟล์ต่างๆเนาะไฟล์เอกสารนะครับผมเราไปดูข้อดีในส่วนของ ข้อถัดไปนะผม ระบบสำรองข้อมูลให้อัตโนมัติอย่างที่บอกนะผมก็คือสำรองก็คือผ่าน OneDrive นั่นเอง อยู่ๆอย่างที่ผมบอกเนาะก็คอมเสียอะไรต่างๆเนี่ยข้อมูลถูกเก็บไว้บน OneDrive หรือแม้กระทั่งเราเผลอลบไฟล์อะไรต่างๆเนี่ยเผลอลบนะเผลอลบกด delete ไปข้อมูลไม่หายนะผมเขาจะมีตัวสำรองให้อยู่นะผมอย่าง OneDrive นะ OneDrive เปิดให้ดูเลย ระบบสำรองเป็นไงนะผม สมมติลบผ่านตัวโปรแกรมตรงนี้ไปสมมติ ลบผ่านตัวนี้ไปครับผมผมลบโฟลเดอร์เนี้ย new folder ลบไปเลยถามว่ามันจะไปอยู่ไหนลองดูนะดูผ่านเว็บใช่ไหม new folder หายไปแล้วเขาจะมีถัง recycle อยู่เก็บไว้ประมาณ 60 วัน หรือว่า 90 วันนี่แหละผมจำไม่ได้นะเราเข้าไปดูถัง recycle เราก็จะเห็นเลยว่าเนี่ย new folder ถูกลบไปนะ ถูกลบไปเมื่อ 17:19 นะผม 17:19 ก็คือเวลา5:19 นาทีมีไฟล์เอกสารอะไรบ้างในนี้นะ มี new folder ชื่อโฟลเดอร์แล้วก็มีไฟล์ตรงนี้ เราสามารถกดคลิกแล้วก็คืนค่าหรือว่า restore ได้เลย ไฟล์งานเราเนี่ยก็จะกลับไปที่ถังอันนี้เหมือนเดิมนะเนี่ยเห็นไหม new folder กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมลบไปเมื่อกี้รีกลับมาเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งของตัว Microsoft 365 นะครับผมไปดูหมดหรือยังอันนี้น่าจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วเนาะโอเค เป็นข้อสุดท้ายแล้วใช้โปรแกรมใหม่ๆ ฟรีกรณี Microsoft 365 มีการพัฒนาขึ้น อย่างที่รู้ดีเนาะ Microsoft 365 มันเป็น subscription รายปีใช่ไหมล่ะเนี่ยแอปพลิเคชันที่เขาใช้งานนะผมเราไปหน้าแรกเนาะเราไปดูที่จุด 3 จุดมุมซ้ายด้านบนนะผมเราไปดูแอปทั้งหมดก็ได้ว่า เราสามารถใช้แอปตัวไหนของ Microsoft 365 ได้บ้างนะผมนี่ เขาจะมีบอกเลย ก่อนหน้านี้มันจะมีแค่พวกชุด Office ธรรมดานะแต่ทุกวันนี้มันมีพวก Microsoft Power Automate Skype Survey To Do อย่างเงี้ยมี List นะผม Microsoft List มาด้วยเนาะคือถ้ามีอะไรใหม่ๆมาที่ Microsoft อัปเกรดมาเนี่ยหรือว่าพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเราจะสามารถใช้งานได้ฟรีเลยเนาะเพราะว่าเราใช้งาน Microsoft 365 อยู่แล้วเนาะไม่ต้องไปอะไรให้มันยุ่งยากไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มเนาะเราใช้งาน Microsoft 365 รายปีอยู่แล้วเสียเงินรายปีอยู่แล้ว เราสามารถใช้งานแอปพวกนี้ได้เลยเนาะคือเขาจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆแล้วแหละตัว Microsoft เนาะเราก็ไม่ต้องกังวลเนาะเรามีหน้าที่แค่ศึกษาแค่นั้นเองว่าไอแอปพวกนี้มันใช้งานยังไงสามารถเอามาสร้างประโยชน์อะไรกับงานเราได้บ้างนะครับผมอย่างผมเนี่ยก็ใช้งานหลากหลายแล้วไม่ว่าจะเป็น Microsoft List นะครับผมใช้ในการเก็บเป็นฐานข้อมูลต่างๆนะครับผมอ่ะก็หมดแล้วผมข้อดีของการใช้งาน Microsoft 365 ถ้าพูดอะไรตกหล่นไปก็ขออภัยด้วยเนาะอ่ะก็ถ้าใครสนใจใช้งานตัว Microsoft 365 นะผมสมัครใช้งานแบบรายปี ซึ่งเป็นถ้าเราสมัครแบบคนเดียวอย่างเงี้ยไปซื้อกล่องมามันก็หลักประมาณ 1,500 ซึ่งเสียรายปีประมาณ 1,500 ต่อปีเนาะซึ่งมันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าใครอยากใช้งานสุดคุ้มเนี่ยแนะนำไปสมัครใช้งานตัว Microsoft 365 Family เนาะก็คือแชร์กับคนอื่น หรือถ้าใคร ไม่มีคนร่วมแชร์ด้วยเนี่ยก็สามารถเข้ากลุ่มมาที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เนาะผมจะเป็น center ในการแชร์ใช้งานตัว Microsoft 365นะผมซึ่งสมมติเราซื้อ Microsoft 365 Family เนี่ยประมาณหลักพันมันหารกันแล้วเนี่ยมันก็จะตกหลักร้อยต่อปีเนาะอันนี้ไม่ต้องกังวลเนาะผมก็จะเป็น center ในการบริหารจัดการให้เนาะผมจะมีหน้าที่แค่แชร์สิทธิ์ให้อย่างเดียวไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานหรือว่าสมาชิกได้นะผมใครสนใจก็สามารถเข้าไปรายละเอียดที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิปได้เนาะเป็นกลุ่มของผมเองนะผมไปดูรายละเอียดก่อนได้ว่าการสมัครใช้งานเนี่ยจะต้องทำยังไงนะผมสามารถไปดูเครดิตในนั้นได้นะผมใน history ที่ผมโพสต์ในแต่ละวันว่ามีใครมาสมัครกับผมบ้างนะผมถ้าเชื่อใจแล้วเนี่ยค่อยมาสมัครกันก็ได้นะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมว่าผมจะมีคลิปอะไรดีๆมาฝากกันอีกนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ